กลายเป็นกระแสดราม่าที่ส่อแววให้หลายๆคนเนี่ยได้ติดตามนะครับนักแสดงตลกชื่อดังอย่างพี่บอล เชิญยิ้มครับหรือว่าชัชชัย จำเนียรกุลได้มีการเล่นมุกที่ส่อแววคุกคามแขกรับเชิญในรายการ ซึ่งก็คือนักร้องและก็นักแสดงสาวอย่างน้องมายด์ อาทิตยานะครับหรือว่าหลายๆคนรู้จักกับเธอในนามของ มายด์ 4EVE ด้วยคลิปบางส่วนของรายการได้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ทำให้แฟนคลับของนักร้องสาวเนี่ยรวมถึงชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาถกเถียงถึงประเด็นดังกล่าวกันทั่ว Twitter เลยทีเดียวครับ โดยกล่าวว่าตลกคนดังเนี่ยเล่นมุกไม่ให้เกียรติกับแขกรับเชิญ ประพฤติตัวไม่เหมาะสมทั้งสีหน้าท่าทาง เพราะมีการจับไหล่แล้วก็ใช้สายตาในการแทะโลมฝ่ายหญิง จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้ ซึ่งก็มีการเข้ามารีทวิตแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง เช่นข้อความที่บอกว่าทั้งสายตาทั้งการกระทำขนาดเราดูเนี่ยเรายังกลัวแล้วก็รู้สึกอึดอัดเลย แล้วคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกขนาดไหน การเล่นตลกคืออะไร มีไว้สำหรับการลวนลาม นักแสดงหญิงเหรอ ทำแบบนี้มันควรจริงๆเหรอ แล้วคนเขียนบทเนี่ยเขาเขียนบทมาให้ทำแบบนี้ใช่ไหม มองยังไงก็รู้ว่าผู้หญิงเขาตกใจ ไม่ได้หวงศิลปินที่ตัวเองชอบขนาดนั้นนะ แต่สิ่งที่เขาเนี่ยไม่ควรทำมากจนเกินไป มันเกินไปนะ นักแสดงหญิงไม่เท่ากับเหยื่อของบทสาป
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ